พายเรือ
พิพิธภัณฑ์สัตว์อะ
เออ ข้ามไปแม่ข้าม
ข้ามครับข้ามครับ
ข้ามมาเลยแม่คนมาเลย ไปเร็วเร็ว
ไปป่าป่าช้าป่า
ช้าอะไร
สวนสัตว์
ไปทะเลไปภูเขา ภูเขา
ว้าย
อะไรนะตีนเขา สวนสัตว์สวนสัตว์เหรอสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์
บ่อกุ้งเลยมาเลยบ่อกุ้ง
ข้ามไหมข้ามไหม
บ่อกุ้งบางแค
ใช่ครับสวนสัตว์เชียงใหม่ไหมอ่ะไม่ใช่
เฮ้ยบ่อกุ้งบางแคเหรอ
ข้ามแม่เลยยังไม่ได้เลย
บอกกุ้งพี่ไปกินกับผมไหมครับ
เอา แต่ละที่ไปไม่รู้จักสักที่เลยบางทีอะ
ไปที่เดิมเมื่อกี้ผมไปเชียงใหม่มาครับ
9
ไปทะเลไปเขาครับ
8
ไม่พัทยา
7
เขาพระ
6
เขาพระธาตุ
5
พระ
ครับ
4
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
3
ขอขอบคุณ
2
เขา
สวัสดีเฮงนะ
1
เฮงเฮงสวัสดีสวัสดีเฮง
อ่ะ ฉันจะให้คำหนึ่ง
เจ็ดสีเจ็ด
ดูที่จะไปไหนอ่ะไม่จำไม่ได้เนี่ยไปคำเดียว
สีสีเหรอฮะ
เอออ่ะแม่ลองให้สิ อ่ะดูซิจะไปถูกไหม
ที่บนท้องฟ้ามีหลายๆสีอะ
สีรุ้งเป็นเรนโบว์
เอาคำมารวมกัน
เฮงเรนโบว์
เอาฟ้ากับ
ไม่ไปทะเลแล้วไปไหนเมื่อกี้
ไปภูเขา
ครับ
แล้ว
เขาเรนโบว์
ภูเขาภูเขาไหว้
ยกมือไหว้เมื่อกี้
พระพระ
ภูเขาพนม
อยู่บุรีรัมย์อยู่บุรีรัมย์
พนมพนม
พระไม่มีพระเรนโบว์
อยู่บุรีรัมย์อยู่บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์
เขาอะไร
เขาพระวิหาร
เขาก็ไม่หาย
บนฟ้าเจ็ดสี
เขาอะไร
ถ้าฝนตกมันจะมีอะไร
อ๋อดอยสุเทพ
อะไรกินน้ำ อะไรกินน้ำ
เขาพนม
ลุง
เขาพนม
เขาพนมลุง
อ๋อเขาพนมรุ้ง โห
เป็นไงพี่ใบตรงไหม
ทั้งวันก็ไม่ได้นะ
ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ปิงเข้าขอ